สวัสดีครับผมสิบตำรวจโทฐานันดร สุตตา จะมานำเสนองานในรายวิชากฎหมายอาญา กฎหมายอาญาคืออะไร กฎหมายอาญา คือกฎหมายที่บัญญัติบทลงโทษสำหรับการกระทำความผิดที่เป็นความผิดต่อประชาชนหรือต่อรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อคุ้มครองสังคมและประชาชน จากการกระทำที่เป็นอันตรายและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำความผิดซ้ำอีก ส่วนคำถามนะครับ นายกต้องการฆ่าตัวตาย นายกจึงนำเชือกแขวนคอตนเองกับต้นไม้เพื่อฆ่าตัวตาย แต่ปรากฏว่ากิ่งไม้หักเพราะรับน้ำหนักตัวของนายกไม่ไหว ด้วยเหตุนี้นายกจึงไม่ตาย ท่านเห็นว่าการกระทำของนายกดังกล่าวมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิต ตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ถึงมาตรา สองร้อยเก้าสิบสี่ หรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบคือ การกระทำของนายกไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด เพราะการฆ่าตัวตายเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นกับตนเอง แม้ว่านายกจะมีเจตนาฆ่าตัวตายและได้กระทำการลงไปแล้ว แต่เนื่องจากการกระทำนั้นไม่สำเร็จผล และไม่มีผู้เสียหายอื่นนอกจากตัวนายกเอง จึงไม่เข้าองค์ประกอบความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด อีกทั้งประมวลกฎหมายอาญาไม่มีบัญญัติไว้ว่าการฆ่าตัวตายเป็นความผิด ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต ความตระหนักในคุณค่านั้นคือผู้ที่ตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและผู้อื่น จะไม่ละเมิดสิทธิชีวิตร่างกายทรัพย์สินของผู้อื่น เป็นหลักการป้องกันมิให้เกิดความผิดทางอาญาเช่น ฆ่าผู้อื่น ทำร้ายร่างกายหรือทำลายทรัพย์สิน สัมพันธ์กับประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า ที่ระบุว่าการกระทำความผิดต้องมีเจตนา ถ้าตระหนักในคุณค่าของผู้อื่นก็ย่อมไม่ก่อเจตนาทำผิด คุณธรรมและจริยธรรมเป็นรากฐานที่ช่วยให้ประชาชนประพฤติชอบ อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบ หากขาดคุณธรรมจริยธรรมอาจนำไปสู่การกระทำความผิดเช่นการลักทรัพย์ ฉ้อโกงหรือการทุจริต กฎหมายอาญามีบทลงโทษเพื่อปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับคุณธรรมและจริยธรรมของสังคม ความเสียสละ การเสียสละเพื่อส่วนรวมทำให้ลดการเอารัดเอาเปรียบเช่น ไม่ใช้ช่องทางที่ผิดกฎหมายเพื่อประโยชน์ตนเอง ตรงข้ามกับความผิดอาญาที่มักเกิดจากความเห็นแก่ตัว เช่น การปลอมเอกสาร การรับสินบน การยักยอก หากสังคมมีจิตสำนึกแห่งการเสียสละ กฎหมายอาญาจะถูกใช้น้อยลง เพราะคนละเว้นการละเมิดสิทธิของกันและกัน ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมหลักที่ตรงข้ามกับการทุจริต ฉ้อโกง ยักยอก ลักทรัพย์ ซึ่งเป็นความผิดทางอาญาโดยตรง ผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตจะเคารพกฎหมาย ไม่ใช้เล่ห์กลในการเอาเปรียบหรือทำร้ายผู้อื่น กฎหมายอาญามีบทลงโทษเพื่อป้องกันและแก้ไขพฤติกรรมที่ขาดซื่อสัตย์สุจริต ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความมีวินัยคือการควบคุมตนเองให้ประพฤติอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ กฎหมายและขนบธรรมเนียม หากขาดวินัยมักนำไปสู่พฤติกรรมที่ละเมิดกฎหมายอาญา เช่น การทะเลาะวิวาท การขับรถโดยประมาท การเสพหรือจำหน่ายยาเสพติด กฎหมายอาญาทำหน้าที่เป็นกลไกบังคับทางวินัยขั้นสูงสุด เพื่อควบคุมผู้ที่ไม่ยับยั้งตนเอง สอง ความตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาเป็นส่วนหนึ่งของวินัยและความรับผิดชอบ เช่น การไปศาลตามกำหนดนัด การปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงาน ผู้ที่ไม่ตรงต่อเวลาอาจถูกลงโทษหรือเสียสิทธิ์ เช่น ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มาตามหมายศาล ศาลสามารถออกหมายจับได้ จึงสะท้อนว่าความตรงต่อเวลาเป็นพื้นฐานของการเคารพกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม สาม ความรับผิดชอบต่อตนเอง ผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง จะไม่ประพฤติที่ก่อให้เกิดโทษทางอาญา เช่น ไม่ดื่มสุราหรือสารเสพติด แล้วไปก่อเหตุ ตรงกับหลักความรับผิดทางอาญาส่วนบุคคล มาตรา ห้าสิบเก้า สี่ ความรับผิดชอบต่อสังคม คือการคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่นและสาธารณะ เช่น ไม่ทิ้งขยะก่อมลพิษ ไม่ขับรถประมาท ไม่ทุจริต กฎหมายอาญามีบทบัญญัติคุ้มครองประโยชน์สังคม เช่น ความสงบเรียบร้อย ความมั่นคง ความปลอดภัยสาธารณะ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ติดตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ผู้นำที่ดีต้องยึดหลักคุณธรรมไม่ชักจูงผู้อื่นไปสู่การกระทำความผิด และผู้ติดตามที่ดีต้องรู้จักแยกแยะไม่ทำตามคำสั่งที่ขัดต่อกฎหมาย เพราะกฎหมายอาญากำหนดว่า แม้เป็นผู้ติดตามหากมีส่วนร่วม ก็อาจจะต้องรับโทษในฐานะผู้ร่วมหรือผู้ใช้ให้กระทำ กฎหมายอาญาสะท้อนถึงความจำเป็นในการจัดระเบียบสังคมเพื่อให้บุคคลอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข การเคารพสิทธิของผู้อื่นและกฎระเบียบเป็นหัวใจสำคัญของการบังคับใช้กฎหมาย เช่น การคุ้มครองสิทธิในชีวิต ร่างกาย เกียรติยศ และชื่อเสียงของบุคคล ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สองร้อยยี่สิบหก การเป็นผู้นำหรือผู้ติดตามที่ดีในสังคม ต้องมีความเข้าใจในหลักกฎหมายและยึดมั่นในความยุติธรรม เพราะผู้นำที่ใช้ตำแหน่งโดยละเมิดสิทธิผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิด เช่น การใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ตามกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ในทางกลับกัน การปฏิบัติตามกฎระเบียบและฟังความคิดเห็นผู้อื่นเป็นกลไกสำคัญในการลดข้อขัดแย้งและเสริม ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญา ท่านคิดว่าคุณลักษณะใดของนักนิติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการทำประโยชน์แก่สังคมและเหตุใด จึงควรมีลักษณะนั้น ส่วนคำตอบนะครับ คือความยุติธรรม เพราะการเป็นนักนิติศาสตร์ที่ดี จะต้องมีความรู้ ความเข้าใจในกฎหมาย เพื่อให้สังคมได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย แต่หากขาดความซื่อสัตย์สุจริตและความยุติธรรม ความรู้เหล่านั้นก็อาจถูกนำไปใช้ในทางที่ก่อโทษมากกว่าประโยชน์ต่อสังคมได้